เออ มีเรื่องจะเล่าให้ เอฟ ซี ทุกท่านฟังนะ เพื่อนๆทุกคนฟังนะครับผม มีเรื่องหนึ่งมากเลยที่อยากจะเล่าให้ฟังมากๆเลย คุณรู้ไหมคุณ คุณหรือว่าผมหรือว่าใครๆก็ช่างในโลกเนี่ย อยู่ได้ไม่เกินสองวัน ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ เออ มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า อ่ะ ลองคิดด้วยกัน อ่ะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ เออ มีอยู่ได้แค่สองวัน นี่ นี่คือคือคิดได้นะเนี่ย ก็คุยกับแฟนมาก็เลยรู้ว่า เออ วันนี้กับพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ไม่ตาย พรุ่งนี้ก็ตาย ก็แค่นั้นเอง อยู่ได้แค่วันนี้กับพรุ่งนี้ เออ <laughs> ถึงบอกว่า อ๋อ ถึงคุณจะยากดีมีจนอย่างไร ร่ำรวยปานไหน คุณก็อยู่ได้ไม่เกินสองวันสักคนในโลกใบนี้ เออ อันนี้ เป็นข้อคิดที่ดีนะ เออ แล้วก็เตือนเตือนไว้นะ ทุกคน ที่โลภโมโทสันก็พยายามลดน้อยลงไปหน่อย เชื่อผมเถอะ ทุกคนอยู่ได้ไม่ไม่เกินสองวัน สักคนนะ ไม่มีใครอยู่ได้เกินสองวัน เออ อันนี้ก็มาคุยเตือนใจกัน คุยกันสนุกสนานไป เพื่อนเพื่อนฝูงๆเนาะ เออ เออ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ ย้ำไว้เลย ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ แค่นั้นเอง สองวัน แค่นั้นเอง เออ <laughs> เออ อืม